เสียวๆไงไม่รู้วันนี้ <laughs> โอ้ลงแบบ safe safe ดีกว่า เอา ผ่านหลังคาเขียวๆนี่ดีกว่าเนาะ แล้วแต่ครับแล้วแต่สถานการณ์ ช่องนี้นะ ช่องนี้แหละ ดูสิยังสูงเลยเนี่ย อ่า อู้ เร็วมากครับ โอ้โห พี่น้องแมว <laughs> สนามมันสนามมันลาดชันนะครับพี่น้อง เนี่ย ไกลเป็นโยชน์เลย <laughs> โอ้ คือสนามมันเลียดลงนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะหนีพื้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆออกกำลังกายนิดหน่อย ยังไงก็ต้องวิ่งนะเมื่อกี้เนี่ย ไม่วิ่งก็กลิ้งแน่นอน อ้าว โอ้พี่น้องแมว <laughs> พี่น้องแมว พี่น้องแมวดูให้ดีครับ ลงตามลม เกือบไปแล้ว ลมข้างบนมาจากทางนู้น ลมข้างล่างมาจากทางนี้ ให้มันได้อย่างนี้สิจ๊ะ <laughs> โอ้ ถึงว่าเร็วชิบหาย